สวัสดีครับผม พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพนะครับพกเจ้าตัว realme สิบเอ็ด ห้า จี มาใช้นอกสถานที่ผมกับการใช้งานตัวกล้องนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือมันเป็นมือถือที่สำหรับผม ถือว่ากล้องคือสวยงามมากครับ ตัวกล้องใช้เลนส์ของตัว Samsung เนาะ พีซื้อมาราคา สี่พันสามร้อย บาท เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างให้นะครับ ส่วนตัวมันจะมีเจ้าตัวที่เป็นแบบว่า realme สิบสอง เอ็กซ์ กับตัว realme สิบสอง สิบสอง ธรรมดา หรือว่า สิบเอ็ด เอ็กซ์ ห้า จี ก็ถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มครับ เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อให้ บอกเลยว่าตัวสเปคกล้องพีนำมาถ่ายรูป ข้างนอกครับ ถือว่าเป็นสเปคกล้องที่ดีมากครับผมตัวนี้ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่มันน่าใช้งานจริงๆ สเปคโคตรดี แล้วกล้องบอกเลยว่ากล้องหลังตัวนี้ หนึ่งร้อยแปด ล้านครับผม กล้องหน้า สิบหก ล้านนะผม พี่จะขอเข้ากล้องในการถ่ายให้ดูเลยว่าถ่ายรูปมันเป็นไงบ้างผมดูครับว่าสีสันของตัวกล้องคือ the best มากเลยอะ โคตร the best เลยอะ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า the best มากครับ คือถ่ายมุมไหนมันก็สวยอะ เพราะว่าตัวกล้องครับมันโฟกัสออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า มันจับโฟกัสของรูปภาพออกมาคือดีมากครับ อันนี้ถ่ายหนึ่งร้อยแปดล้านครับ นี่โคตรสุดเลย ครับ แล้วก็กล้องหน้า สิบหก ล้าน บอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมตัวกล้องหน้า ถือว่าเป็นกล้องหน้าที่มีคุณภาพมากเมื่อโดนแสงครับ ตัวรูปภาพบอกเลยว่าสุดมาก นี่ครับผมเห็นไหมว่าตัวกล้องบอกเลยว่าสุดมากครับ นี่ทำ portrait บอกเลยว่าสุดยอดมาก โคตรสุดเลยอ่ะ นี่ครับทำ portrait คือมันทำหน้าชัดหลังเบลอสำหรับผมถือว่าเพียงพอมากครับ แล้วก็skin tone ของกล้องหน้าคือ the best ของ the best ราคาสี่พันสามร้อยอ่ะ กล้องหน้ากล้องหลังบอกเลยว่าตัวนี้คือมันสุดจริงครับ โคตรสุดอ่ะ นี่ครับ คือดูครับใกล้ๆเลย โห สเปคกล้องคือดีมาก กล้องหน้าอย่างแจ่มครับบอกเลย หืม กล้องดีมาก อันนี้แบบไม่ไม่อวยผมพูดตรงๆเลยว่าตัวกล้องอ่ะมันทำโฟกัสต่างๆอ่ะ ถือว่าดีมากครับ ดูครับทำ portrait สัพพีถือว่าดีครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับ แล้วก็บรรยากาศแล้วผมเห็นไหมว่ามันจับโฟกัสอ่ะ ดูครับ ภาพมันมีความ clean หรือว่าซับสไตล์ของเลนส์ตัวนี้ครับ บอกเลยว่าภาพจะออกแนวสดใสครับ เวลาจับจุดต่างๆครับ บอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วงครับ กล้องดีมากครับ หรือว่าผมกล้องเนาะ อันนี้พี่ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ดูครับ อันนี้ถ่ายบรรยากาศผมขนาดไม่มีแสงนะ มันยังสวยเลยอะปึ๊บ ปึ๊บ คือเป็นมือถือที่แบบ ตัวกล้องโคตรแจ่ม นะครับ คือการจับโฟกัสก็ถือว่าดีนะสำหรับพีครับผมตัวนี้เห็นไหมทำ portrait ต่างๆอ่ะก็ถือว่าโอเคอ่ะเห็นไหมแต่ว่าทำ portrait คือดีมากครับตัวหลอดไม่หายครับก็ถือว่าเป็นมือถือที่กล้องคือคุณสมบัติดีมากครับวิดีโอคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมสามสิบเฟรม ครับอันนี้วิดีโอครับผม นี่ นี่ครับ คือวิดีโอก็ถือว่าตัว อี เอส ก็ทำงานดีอยู่นะตัวนี้นะผมสับพีก็ถือว่าหายห่วงนะครับ ใช้งานดีนะโอเคอ่ะตัวนี้ถือว่าใช้งานดีครับ นี่ครับมีโหมดกลางคืนซึ่งสำหรับพีนะถือว่าเป็นโหมดที่ใช้งานได้ครอบคลุมแล้วก็มีวิดีโอคู่ครับผมตัวนี้นี่ครับ กล้องหน้ากล้องหน้าโคตรดีเลยครับผมตัวนี้บอกเลยว่ากล้องหน้าคือดีมาก กล้องหน้าโคตรดี เป็นมือถือที่กล้องหน้าอย่างแจ่มครับดูงานวิดีโอของกล้องหน้านะครับผมตัวนี้ดูโคตรแจ่มเลยอ่ะ กล้องหน้าแบบหืมกล้องหน้าดีมาก เป็นมือถือที่สับพีถือว่าสบายหายห่วงครับแล้วก็การจับโฟกัสต่างๆสับพีถือว่าเป็นมือถือที่มันน่าใช้งานแล้วก็ใช้งานดีนะกล้องหนึ่งร้อยแปดล้านนะครับผมตัวนี้แล้วก็ในการจับโฟกัสหลายคนหามือถือที่ราคา rate สี่พัน อยากได้ตัวรอมดีๆอยากได้กล้องดีๆครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือแบบ คือมันใช้งานได้ดีมากจริงๆนะเอาตรงเลยครับเกี่ยวกับเห็นไหมว่าพีผมใช้ตัว ซี พี ยู ตัวเล่นเกมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับพีครับบอกเลยว่าเรื่องกล้องคือเป็นมือถือที่ดีมากแล้วหน้าจอผมสู้แสงคือดีมากครับหน้าจอ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะ แล้วก็แรมแปดจิกบวกแปดจิกกล้องหลังครับผมหนึ่งร้อยแปดล้านกล้องหน้าสิบหกล้านนี่ครับพีอัปเดตเป็นตัว realmeUI ห้าจุดศูนย์ นะผมตัวนี้ Android สิบสี่นะถือว่าเป็นมือถือที่เอาตรงนะสเปคกล้องดีมากครับ ให้ดู คือพี่อ่ะชอบช็อตในการถ่ายมากครับเดี๋ยวให้ดูนะผมว่าช็อตในการถ่ายถ้าเสียงมันมันเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับผมนี่พี่แบบรีวิวให้ดูแบบจริงใจแบบดู real ให้ดูเลยว่ามันเป็นแบบนี้นะ นี่ ราคาสี่พันสี่พันสามครับเดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อถ้าราคามันขึ้นมันลงก็ขออภัยด้วยนะครับแต่บอกเลยว่าสเปคกล้องดีมาก นี่ครับถ่ายบรรยากาศถ่ายต่างๆสักทีถือว่าดีมากครับในการซูมก็ซูมได้ สามเอ็กซ์ ครับผมตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดล้าน โอ้ โคตรสุด พีชอบมากจริงๆนะคือมันเหมือนต่างครับผมให้เราเยอะแยะไหมแล้วก็พาโนรามาก็ดีนะพาโนรามาผมรู้สึกว่าในการถ่ายพาโนรามาสพีถือว่าดีครับผมตัวนี้ นี่ครับหากมือพีแบบมันสั่นๆนะ แล้วพาโนรามาบอกเลยว่าโคตรแจ่ม คือพาโนรามาอย่างสวย โห พาโนรามาบอกเลยว่าสุดยอดมาก โห เป็นมือถือที่กล้อง the best มาก the best ของ the best อันนี้พูดตรงๆเลยว่ากล้องดีมาก โห ตัวเลนส์คือบอกเลยว่าแจ่มมากเลยครับผมตัวนี้ สุดยอด สุดยอด อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าพาโนรามาคือถ่ายยังไงก็สวยพาโนรามาบอกเลยว่าสุดมาก เป็นมือถือที่สับพีถือว่าหายห่วงครับในการใช้งาน แล้วก็มีโหมดโปรผมตัวนี้นี่ครับ เราปรับโปรได้ผมตัวนี้ปรับค่าพวก ไอ เอส โอ หรือว่า Speed Shutter หรือว่า อี วี แล้วก็ปรับได้ผม นี่แหละก็คือเป็นมือถือที่พีรู้สึกว่ามันใช้งานมันก็เกินคำว่าคุ้มจริงๆครับ แกลเลอรี่ของภาพที่พีไปทดสอบมา รู้สึกว่า เฮ้ย นี่ครับ คือ สาม เอ็กซ์ มันก็ถ่ายได้แบบอย่างสวยอย่างแจ่มอะตัวนี้บอกเลยว่าดีมาก เป็นมือถือที่น่าใช้งานจริงๆครับ เกินคุ้ม สีสันของภาพ skin tone คือดีมากนะครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปให้ผม ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ นี่ครับให้ดูอีกที ตัว body อย่างสวย body สวยงามมากครับผมตัวนี้ โคตรสุด สุดจริงนะ นี่ครับ